สบายดีสบายดี
สบายดีตอน
มา ตอนเสาร์
สบายดีเด้อพี่น้องตอนเช้า
ฉันสบายดีตอนเสาร์เมื่อวันที่สิบสี่ วัน
ๆอ่ะสบายดีเด้อพี่น้อง สะพรปิ้งเพียงเฮ้ยนี่วะ
สบายดีพี่น้องว่ะ
อ่าสะพรปิ้ง
สบายดีเด้อสิ
ตอนเช้าๆเนาะสะพรปิ้งกัน
สบายดีหลายๆคน ตอน
ปิ้งหมู
ข้าวเช้า
บ่
ปิ้งชีโม
กระดูกหมู
เช้าวันใหม่
โอ้หนาวอีหลีมื้อนี้เฮ้ย เนาะ คือหนาวแท้ เพิ่นไปเบิ่งแล้วว่ามันแห้งอยู่บ่
น่าบาง พาไปเบิ่งมันปะ พาไปเบิ่งมัน
เพิ่นพลิกกันดีก่อนมันสิไหม้แล้วนี่
มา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 ถึงมือมือ แซ่บอะไร
อ่า โอ้พี่น้องลมหนาว เพราะว่าใบไม้ติงอยู่พี่น้องเอ้ยลมพัด
คือในนี่กับคันก็อีเมเก็บติกะงาม
อืม
มันก็เก็บโฮมกันโลดเฮยแล้วก็เสียงาม สิบหกเลย
มีหยังก็
ว่าแถวนี้นี่เก็บ
เออเก็บนั่นแหละ
ค่ะเสีย เก็บโฮมกันเสียบ่ไง บ่หกเลยงาม ผักบงเขาอีแม่กระจงงามจนว่า
อืม
แล้วก็เชียวออกยากเลย
อืม ลมแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
จะนอนหมูลงไปหาผัก ยานางเด้อผัว
หาไม่จัง
เป็นอยู่น้ำลูกเด้อ
อืม
หามาแกงน้ำมันได้
อืม
มา
เพิ่นสิแกงหน่อไม้ให้หมูกินเด้ เย้
หมูชื่อเมื่อ
แซ่บแล้ว
หมู เพิ่นยาสำคัญตัวเองหลายหมูชื่อเมื่อ
อันจะปืดแล้วนะทั้งหลุมน่ะโอ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หมูเพิ่นยา
จักว่าเห็นบ่จัก
เพิ่นยาสำคัญตัวเองหลายหมูชื่อเมื่อแกงอยู่บ้านผู้
ป่วงมาแต่บ้านแต่ละมื้อโอ้ยอยากเมื่ออีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย
เมื่อละ
เอาลูกเมื่อน้ำก็อยากเมื่อเลย
เออเออ
ค่อยก็อยากเฮ็ดเวียกค่อย
อืมมา
มีแต่อยากเมื่อแล้วผัดอยากปาลูกให้หมู่เอา
หมูไปอยาก
ถ้าบ่มีลูกใครอยากเมื่อมื้อละสิบรอบก็ได้อันนี้มีลูกแล้วเพิ่นเลยป่วงไปลิ้นนะปะให้หมู่เอาลูก
หมูชื่อเมื่อแกงหน่อไม้
มันบ่แอบมันใหญ่ใครแล้วบ่มันเว้าเป็นแล้วใครแล้วบ่ เว้าก็ยังบ่เป็นเป็นแต่ย่าง
หมูอยู่เมื่อแกงหน่อไม้เลย
ไปหาเงินกันแล้วว่าไปลิ้น
เออก็ได้ฉัน
<laughs> เออว่าหยอกว่าหยอก
เอามาเมื่อก็ได้
แกงให้เขากินนี่เด้อ
อืมอืมเช้าแหละ
ไปเอาแกงให้หมูกินเด้อ หาหานอนนะฮะนอนใหญ่ฮะ เด้อ ให้เด้อพี่น้องหน่อไม้ เห็นบ่หน่อไม้บ่แม็กปลูก ให้เฉพาะแกงให้กินเนาะ แกงอยู่นี่เนาะ เนาะ แกงบ่ จักแกงแซ่บเลย นี่ หน่อไม้จักแซ่บกว่าหน่อไม้ ตัวเป็นแหนงน้อยๆหั่นใด เนาะ
อืม
โอ้ยโอ้ยอุ่นอีหลี
อืมอืม เพิ่นว่าหายหมดแหละ ขนาดมันจะเป็นอย่างนี้นะมันหากินผู้เดียวกัน
อ่า พริกนี่แหละตัวนี้
ยะแหละมึงอยากไปกินมึงอยากไปย่างกินผู้เดียวมา อยากอะไรมึงยังไม่อยากนั่งมันหากินข้าวไปดิ
อืม
ผู้เดียวมึง
โอ้เป็นห่วงเพิ่นมันหนาวๆไว้นี่ขี่รถโต้ลมหนาวมันหนาวเด้ จังไปแล้ว
มึงเมื่อชีมามึงเมื่อช้างมามึงเมื่อ
นั่นแหละมันหนาว
สิบเอ็ดโมงเลย
มื้อใดบ่มีลมจังมื้อ
อืม มีลม
เด้อ มื้อนี้มันมีลม
มาแล้ว
ลมมันพัดก็แห้งแล้วเพิ่นขี่ลมพัดกับเพิ่นขี่ไปมันก็แห้งเพิ่นก็หนาวจังพู้นแหละ อย่าเมื่อก็อย่าเด้อ ลูกสาวก็ยังนอนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ตื่นพลิกไปพลิกมาอยู่จักว่าสิตื่นแล้วบ่จักตอนเขาออกมาพลิกไปพลิกมาอยู่
เราไปเอาถ้วยมาให้เมียหน่อยไป
ฮะ
เอาถ้วยมาเนี่ยนะ
โอ้ เขาเปลี่ยนมุมแล้วให้เฉพาะนั่งทางนั้น
มาหาแกงหน่อไม้กินอร่อยอร่อย
เพราะว่ามัน นะ
มาแกงกินหน่อไม้
อยู่ไส
ตัง
ก็ค่อยบอกว่ามันหนาวบ่เมื่อกะจา ยันเจ้าหนาวอะฮะ
อืม
ชุกแล้วบ่
ใกล้จะจบแล้ว ปลาเอาเนาะงัวผู้นี้
เอาวะ
อืมปลาเอา
ตัวเท่าไหร่
ก็ช้ำลาเว้าแหละ
เออ
เดือนหกปลาอันปู่แก้มสิมาเอา
อืม
ใครอยู่ดอกเอากับปู่แก้มเบิ่งให้เรา มันมีผู้เบิ่งเฮาขี้คร้านเบิ่ง เอาแล้วต้องปล่อยธรรมชาติอย่ามันหลักไปมันใหญ่ มันชื่อเชิง
อืม อืม
ข้อยสิหาซื้องัวแม่มาให้สาวปองเลี้ยงอีกเราอยากได้อยู่
อืม
เราอยากเลี้ยงให้
เออซื้อรถแล้ว
จักมีไผอยากขาย
ซื้อแบ่หันมาให้เราเลี้ยง
เราบ่เอาเราเลี้ยงบ่ลูก จักมีไผอยากขายงัวลำตัวสองล้านสามล้าน
บ่จักเลยเนาะ
งัวแม่ซื้อก็บ่เอางัวแม่อัน
เออ
แม่
เออมันชุกแต่พอแล้วอันนี้มันใหม่แล้วเพิ่นสิ
อัน แม่หลาย อันนั้น
เก็บข้าวตัวใดมันชุกแล้วก็เก็บข้าวนี่ตัวนี้กะ นี่ตัวนี้กะ
มื้อใดไว้ขาหมูได้นำแค่แน่
เพิ่นชื่อมันจะใช้เออเพิ่นชื่อมันจะชิโน่บ่นี่
เออ ไปเชโน่ได้มื้ออื่น
ไปเฮ็ดหยัง
หรือมื้อแลง
ไปเฮ็ดหยัง
ไปซื้อผ้าผ้าอนามัยหมูมันจะมันจะมา
โอ้ย
ไปกับไปเยี่ยมบ่อยากไป
ไปโลด
เราไป
ขี่รถจักรไปพาไป
ห่าง อืมอืม
ชุกแล้ว
ไปตอนแลงเหนียวได้เฮ้ย
ใหม่อะไรก็เป็นมะเร็งเลย
ได้
เออเออเออ
อืม ตอนมื้อแลง สิไปเข้าก็อยู่นำกับอีแม่ ให้มันย่างลิ้นแล้วก็เหมือนมันลืมแล้วเราก็ไป มันบ่ให้เขาอีแม่ย่างเขาอีแม่ลิ้น
เออ เออเออไปก็ไป ไปก็ไปไปก็ไป
พอนะตอนนี้สุกแหละ หมูจะกลับตลาดไชโนอีกกันไป
ทางนู้นนี่ยังเต็มตู้อยู่บ่ซื้อก็ยัง
บ่ชื่อ บ่ชื่อหนูอะ
พอก่อน ซื้อมามันเหลือมันเหลือตู้
หาแนวอื่นแหล้วเนาะ ซื้อมาไว้ยามมันบ่มีกินนั่นแหละเฮ้ย บ่แม่นยามนี้ดอกยามนั้นพู้น
เออ เนาะเอา
คืออยากกินปิ้งหนู
เออ
เฮายังคอมีได้
อืม เต็มตู้เลยเนาะแล้วเขาก็เอาตู้แช่มาใช่เนาะ
โอเค พอแล้ว
อืม
เพิ่นคือปองใส่มานึ่งอ่ะบ่เป็นเอาออกแล้วบัดนี้
โอ้ยชัวร์ปานนั้นผมบ่
ฮ่า
เบิ่งความความมันของสะพร
ฮ่า
ว่าเพิ่นจะออกเป็นบ่เพิ่นฉลาดอยู่บ่ ใหญ่ชื่อได้นี่เฮ้ย
นั่งมามันเอา
แดดกำลังออกพี่น้อง เอาคือกลัวไว้บ่ได้กินเลยบ่
จะหน่อยจะยังยังนั่งมาหน่อยก่อน